เพราะชีวิตเราออกแบบเองได้ และจิตของเรานี่แหละ คือตัวชี้วัดว่าเราจะออกแบบชีวิตอย่างไร พระพุทธองค์จึงตรัสว่า สติมาสุขเมทติ คนมีสติย่อมมีความสุข สติมะโตสทาภัททัง คนมีสติโชคดีทุกวัน สติสัพพัทธปัตถิยา สติเป็นสิ่งจำเป็นในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ สติโลกัสมิชาคะโร คนมีสติอยู่ในโลกอย่างผู้ที่ตื่นแล้ว ถ้าเราไม่มีสติเราจะอยู่ในโลกอย่างคนที่หลับ ทั้งๆที่ยังลืมตา มองอะไรก็ไม่ค่อยเห็น ฟังอะไรก็ไม่ค่อยได้ยิน กินอะไรก็ไม่ค่อยได้ลิ้มรส เพราะสักแต่ว่ามอง สักแต่ว่าฟัง สักแต่ว่ากิน เขาไม่ได้ฟังจริงๆ เขาไม่ได้กินจริงๆ เขาไม่ได้มองจริงๆ อย่างลึกซึ้ง มองก็สักว่าแต่มอง ถามว่ามองอะไร ไม่รู้ ฟังอะไร ไม่รู้ กินอะไรรสชาติเป็นยังไงไม่รู้ สักแต่ว่าทำ พฤติกรรมไม่มีคุณภาพทั้งสิ้น แต่ถ้าเราทำอะไรอย่างมีสติ กินก็อร่อยกว่าปกติ ฟังอย่างมีสติก็ชัดเจน มองอย่างมีสติก็ไม่ผิดพลาด ไม่ด่วนตัดสิน เราจะคิดชัด พูดชัด ทำชัด ใช้ชีวิตชัด เมื่อเรามีสติแล้วชีวิตของเราก็จะเหมือนเดินอยู่บนถนนที่ราบเรียบปลอดภัย ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมากล้ำกลาย ไม่มีอะไรมากล้ำกลาย แต่ถ้าเราขาดสติเมื่อไหร่ ขาดใจเมื่อนั้น เตรียมตัวไว้ได้เลย ชีวิตของคนที่ขาดสติเต็มไปด้วยภัยและอันตราย ตัวอย่างดังเช่น เรื่องของเพื่อนบ้านทะเลาะกัน เพราะกิ่งมะยมหักตกลงไปใส่ต้นพริก ด่ากันไปด่ากันมาจนในที่สุดก็ทำร้ายกันถึงแก่ความตาย นี่ก็คือโศกนาฏกรรมของวันธรรมดาธรรมดา วันหนึ่งซึ่งกลายเป็นวันที่เลวร้ายขึ้นมาได้นะ พระอาจารย์ก็มักจะพูดเสมอว่า ขาดสติเมื่อไหร่ ขาดใจเมื่อนั้น แต่ถ้าเรามีสติเรื่องใหญ่จะกลายเป็นเรื่องเล็ก พอไร้สติเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ นี่แหละสติคือสำคัญมากๆ และสิ่งจำเป็นคือจิตเรานี่สามารถออกแบบได้ ออกแบบชีวิตได้ด้วยจิตของเราเอง ท่านจึงบอกว่าถ้าเราบริหารคือต้องเก่งแล้ว แต่ถ้าเราฝึกคือเราเป็นผู้ฝึก ฝึกก็ค่อยฝึก ถ้าเราฝึกจิตบ่อยๆ จนเป็นนิสัยจนเคยชิน จิตของเรานี่แหละ จะกลายเป็นตัวบ่งบอกว่าดวงชะตาชะตากรรมของเรา นิสัยของเราในอนาคตจะเป็นอย่างไร เพราะเราฝึกจิตด้วยการใช้สติ ฝึกจิต เมื่อเราฝึกจิตเป็นนิสัยเป็นความเคยชินแล้ว ต่อไปเราก็จะมาบริหารจิตกัน นี่ การฝึกยากกว่าการบริหาร ทีแรกเราต้องฝึกก่อน ค่อยบริหาร เอาละวันนี้มาอ่านให้ฟังเท่านี้ก่อน พอดีวันนี้ก็ศึกษาอ่านทบทวนข้อมูลเพื่อที่จะมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนี่แหละ สิ่งไหนดีสิ่งไหนมีประโยชน์ก็จะนำมาสรุปแบ่งปันให้ทุกท่าน ผ่านทุกข์พบสุขและก็แบ่งปัน ประโยชน์สูงประหยัดสุด น้องวิทย์คิดว่าให้เสียงภาษาธรรม ทุกค่ำคืน ทุกวันเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ผ่านทาง Facebook Page TikTok และ YouTube 3 ช่องทาง ใครสะดวกตอนไหนสามารถติดตามได้ สะดวกช่องไหน ช่องทางไหน แพลตฟอร์มไหนสามารถติดตาม สามารถรับชมได้ หรือใครไม่ว่างในขณะที่ปล่อยออกไปก็สามารถย้อนดูในเวลาที่เราว่าง ในเวลาที่เรามีเวลาว่าง อย่าปล่อยเวลาว่างที่อันไร้ค่าของเราให้เสียเปล่าประโยชน์ เปิดธรรมะช่องน้องวิทย์คิดว่าเนี่ย ฟังก่อนนอนหรือว่าระหว่างขับรถ ระหว่างการเดินทาง ระหว่างการใช้ชีวิต ก็จะเป็นกำลัง กำลังอะไร กำลังหรือกำไร กำไรชีวิต เราก็จะได้เสริมสร้างชีวิตเราด้วยการเติมธรรมะไปทีละเล็กทีละน้อย นี่ก็เป็นนิสัย นี่ก็การเป็นการฝึก เพื่อให้ได้โชคชะตา ให้ได้วาสนา ให้ได้ชะตากรรมของเรา เราฝึกบ่อยๆ พอฝึกไปเรื่อยๆ วันดีๆ เช่นนั้นก็จะมีมาอย่างแน่นอน